เท่ากับว่ายอมรับแล้วหรือเปล่าครับว่าเมสซี่กับโรนัลโดใครเหนือกว่ากันครับ สวัสดีครับผมเอกนะครับจากเมียสั่งให้เชียร์บอล Channel นะครับวันนี้ก็เอาข่าวคราวซุบซิบในวงการฟุตบอลนะครับมาเล่าให้เพื่อนฟังเช่นเคยนะครับ นี่คือ topic ใหญ่ของวันเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ topic ของโรนัลโดนะครับแพทริกเอเวร่านั่นเองแบ็กจอมลุยของแมนยูนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับโรนัลโดและเมสซี่นะฮะในช่องของช่อง YouTube ครับของลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับโดยมีท่อนท่อนหนึ่งนะครับที่เขาตัดออกมาออกนะนั่นก็คือว่า ลีโอนะครับยิงคำถามตรงๆเลยถามว่าระหว่างเมสซี่กับโดคุณว่าใครเก่งกว่ากัน คำถามโลกแตกเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันน่ะ นะฮะแต่คำถามเนี้ย ถามคนใกล้ชิดเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคนใกล้ชิดหนึ่งและคนที่เคยแบบสู้กับทั้งสองคนนี้อีกหนึ่งเนี่ยจะได้คำตอบได้มากที่สุด นั่นก็คือเอฟอาร์เนี่ยเป็นคนออกมาพูดเองเลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมโรนัลโดแล้วก็ ทั้งเคยปะทะกับเมสซี่มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขารู้ดีอยู่แล้ว ซึ่งเอฟอาร์เนี่ยได้จั่วหัวขึ้นมาเลยครับได้บอกว่า ถ้าเมสซี่ซ้อมหนักเท่าโรนัลโดเมสซี่จะได้รับบัลลังก์ดอร์เนี่ย สิบห้าสมัยนั่นก็คือตลอดอายุการที่เมสซี่ได้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นั่นเองนะครับจนถึงปัจจุบันก็คือมึงเอาไปเลยคนเดียวถ้าเมสซี่ซ้อมหนักเท่าโรนัลโดนะครับนั่นหมายความว่าเอฟล่าเนี่ย ได้ออกมาชี้แจงในข้อนี้คือว่า เมสซี่เนี่ยซ้อมไม่เท่าโรนัลโดครับเมสซี่เนี่ยพึ่งแต่พรสวรรค์เยอะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่เท่ากับโรนัลโดโรนัลโดเนี่ยมีพรสวรรค์อยู่แล้วก็จริงแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยเขาจะซ้อมหนักมากๆอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยมักจะมีข่าวมาว่าถึงการที่มาเร็วก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็ซ้อมเสร็จช้ากว่าเพื่อนนะครับซึ่งเขาเขาพยายามมากๆเขาพยายามหนักมากๆนะครับการซ้อมของเขานะครับพรสวรรค์เขามีไหมเขามีแต่ว่าความความพยายามเขาพรแสวงเขาเยอะกว่าพรสวรรค์มหาศาลเลยครับสำหรับโรนัลโดนะครับณจุดนี้แหละที่เอฟล่าเขาบอกว่า ผมขอพูดในฐานะที่เขาไม่ใช่น้องชายเราก็แล้วกันนะไม่ใช่ว่าโรนัลโดเนี่ยคือน้องชายของผมและคุณนะซึ่งก็หมายถึงเรโอเฟอร์ดินานด์นะครับไม่ใช่น้องชายของผมและคุณนะเขาคือผมมองเขาในฐานะนักเตะคนหนึ่งคุณดูเขาสิวินัยเขาขนาดไหนเขามีเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะแต่เขาต้องสู้กับคนที่มีพรสวรรค์แบบ ระดับระดับโลกระดับหนึ่งระดับหนึ่งของโลกอย่างเมสซี่ เขาต้องฝึกแค่ไหนเขาต้องฝึกมากมายแค่ไหนต้องฝึกขนาดไหนกว่าเขาจะเอาชนะเมสซี่ได้กว่าเขาที่จะแบบเหนือเมสซี่ได้ในบางฤดูกาลในบางครั้งนะในสถิติส่วนตัวในบางอย่างเขาโรนัลโดก็ยังสามารถขี่เมสซี่ได้อยู่นะครับกับสถิติส่วนตัวในบางอย่างนะครับถ้าไม่นับกับเรื่อง skill ที่สามารถทำได้ในสนามนะพูดถึงการลงสนามพูดถึงการยิงประตูโรนัลโดยังมี บางสถิติที่เหนือกว่าเมสซี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเอวาก็ยังก็เลยยกย่องว่าโรนัลโดเนี่ยเหนือกว่าเมสซี่ครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่โรนัลโดนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่มีความพยายามจนไปสู่ความสำเร็จครับซึ่งเขามองว่าเมสซี่นั้นความสำเร็จของเมสซี่นั้นได้มาง่ายเกินไปครับเพราะเมสซี่เก่งมีพรสวรรค์อยู่แล้วเมสซี่แบบเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์อะไรประมาณนี้นะครับในความหมายของพาทริกเอเวร่านะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเมสซี่ฝึกซ้อมหนักเท่าโรนัลโดเขาคงจะเป็นเจ้าของรางวัลบัลลังก์ดอร์แบบผูกขาดไปแล้วก็เป็นได้ครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของอดีตเพื่อนร่วมทีมของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็ในฐานะของคนที่เคย ปะทะกับเลโอเนลเมสซี่มาแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจครับผมว่ารู้กันอยู่แหละผมว่าแฟนๆฟังแฟนๆได้อ่านได้ฟังหรือมาฟังผมจากช่องนี้ผมว่ารู้รู้ว่าว่าเอฟร่าเนี่ยหมายถึงใครว่าเก่งกว่ากันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องพูดแบบอ่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะครับ